โอ้ยกัดแล้วกัดแล้ว ช่อนนะครับ เต็มปากเลย ครับผมก็เป็นหมายท้องนาข้างทางนะครับตอนนี้ข้างถนนใหญ่เลยนะรถวิ่ง เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ปลาช่อนนะครับกัดกบยางศรพิษนะครับผมเนี่ยหนึ่งแต้ม <coughs> ก็สำหรับหมายตรงนี้นะครับที่ผมลองลงตีเนี่ยเพราะว่า จะเห็นว่ามันเป็นน้ำท้องนานะครับท้องนาที่ฝนตกลงมาแล้วน้ำมันขังนะครับ แต่ว่า โอ้เสียง สายแว้น โอ้ แรงแรง แล้วก็ข้างๆเนี่ยครับข้างๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคูน้ำอะครับพอเวลามันมีน้ำออกไปฝนมันตกแล้วมันมีน้ำในท้องนาปลามันก็จะออกมาจากคูข้างๆเนี่ยครับ แล้วก็ลองตีดูครับก็ได้ผลจริงครับมีตัวกัด เดี๋ยวลองตีต่อนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่เสียงอาจจะดังมากอ่ะเพราะมันติดถนนครับ <laughs> ยืนตีก็ต้องระวังรถด้วย โอเคครับผม ลองต่อ กัดแล้วกัดแล้วปลาขึ้นน้ำครับเมื่อกี้นี้ แต้มที่สอง ครับผมก็เป็นแต้มที่2นะครับ เนี่ยกัดกบยางศรพิษนะครับ <laughs> นานี้มีปลาครับ แสดงว่ามีอยู่ทั่วๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองตีดีๆนะครับ แต่ว่าอาจจะกัดยากหน่อยเพราะว่าที่ซุกมันเยอะนะครับ เนี่ยที่รกมากเลย ก็สำหรับหมายที่มันมีสวะผิวน้ำแบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็นพวกเหยื่อยางครับ เหมาะสุดเนี่ยครับ โอเคครับผม ลุยต่อครับ2แต้มละ แต้มที่2นะครับ นี่ ไป ครับผมเมื่อกี้แบตหมดนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นตอน ได้ปลาหรือเปล่านะ แต่ว่าเนี่ยครับมาแล้วครับ แต้มที่3ติดขอบปากนิดเดียวเองครับ เนี่ย ครับ กัดกบยางศรพิษนะครับผม แต้มที่3มาแล้วครับ นานี้มีตัวจริงครับ โอเคครับ ก็หมายแบบนี้นะครับ กบยางหรือว่าเหยื่อยางพวกนี้ก็จะเหมาะนะครับ กับการลากในหมายรกๆแบบนี้นะครับ การลากก็ลากมาค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่ามานะครับ ถ้าปลามันเห็นเนี่ยมันก็จะฮุบนะครับ แล้วก็ลดคันส่งสายนะครับ แล้วก็ตวัดนี่ครับ แต้ม3ครับผม เอาใหม่ครับ น่าจะมีอีก ได้ปลาแล้ววันนี้ ตรงไหนมันเดินได้วะเนี่ย ลุยครับลุย เดี๋ยวลุยเข้าไปข้างในครับ น่าจะมีอะไรดีๆ ค่อนข้างรกนะครับ มันจะตียากๆหน่อย ต้องลากช้าๆครับสภาพแบบนี้ โอ้โหใหญ่ใหญ่ น่าจะโดนนะผมว่านะ เดี๋ยวผมไปใกล้ๆเลย ผมว่าโดนอะตัวเนี้ยเต็มปาก วิ่งอุ้ย ไม่โดน สุดยอดเลย กัดจังได กัดหน้าโดนมากครับเมื่อกี้นี้ เอาใหม่ครับตีไปใหม่ โอ้โหใหญ่ อยู่โอ้โหใหญ่ตัวนี้ใหญ่ กัดแล้วหมกเลยครับเป็นโลครับตัวนี้ ให้ได้เลยถ่ายอยู่ไหมเนี่ยถ่ายอยู่ มา เข้าเต็มๆครับมิด โอ้ไม่ถึงโล แค่เกือบโล โอ้โหคายอะไรออกมาเนี่ย คายกระดูกอะไรออกมาก็ไม่รู้ครับ อะไรเนี่ย ข้อไก่ มันไปกินจากไหนมาวะเนี่ย ไอกระดูกอ่อนข้อไก่อะครับ ผมว่าใช่นะ โหมันคายออกมา หรือส่วนไหนของอะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> เนี่ยครับกัดเมื่อกี้นี้ โอ้โห ถ้าส่งเนียนๆมันก็จะเข้าเต็มๆนะครับแบบนี้ นี่ครับ หายไปเลยครับในปาก กบยางศรพิษนะครับตัวนี้ ครับผม ก็ เดินมาไกลพอสมควรนะครับจากถนนตรงนู้นผมก็เดินมาเรื่อยๆก็ไม่เจอปลาเลยเนี่ยครับเพิ่งมาเจอ กัดตัวเนี้ยครับนอกนั้นก็จะมีตัวเล็กๆนะครับกัดจ๊อกๆแจ๊กๆนะครับเป็นเนื้อเป็นชิ้นเป็นอันก็ตัวนี้แหละครับผม เข้ามิดเลยครับ ก็ตรงนี้เป็นแต้มที่4นะครับเป็นตัวที่4ก็ สงสัยก็ จะหมดแล้วครับเพราะว่าเดินมาจนสุดถึงข้างในแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับแล้วครับผมโอเค เดี๋ยวลองดูครับระหว่างเดินย้อนกลับจะได้ปลาเพิ่มหรือเปล่านะครับหรือว่าจะได้แค่4แต้มนี่ครับ กบยางศรพิษจัดให้นะครับ สำหรับหมายตรงนี้นะครับเป็นท้องนาเนี่ยเวลาเราลากเหยื่อนะครับให้ยกคันไว้สูงๆนะครับ ยกคันไว้สูงนิดนึงพอเวลามันผ่านต้นข้าวต้นอะไรเงี้ยให้เราสะบัดปลายคันนิดนึงเหยื่อมันจะเผินๆขึ้นมานะครับมันจะไม่ค่อยติดหญ้านะครับ เวลาปลากัดก็ลดคันเมื่อกี้เนี่ยผมอยากดูไม่รู้ว่ามันกัดโดนหรือเปล่า แต่ สายมันตึงๆครับคิดว่ามันโดนนะครับก็เลย ตัดสินใจเก็บสายแล้วก็ตวัดสวนนะครับได้ตัวครับเข้าเต็มปากเลย <laughs> สุดยอดครับผมลุยต่อ ท่ามกลางสายฝน จะกัดไหม เริ่มแรงขึ้นแล้ว ครับผมก็ตรงนี้ <laughs> สรุปแล้วผมได้4แต้มนะครับ ต้องกลับแล้วครับ เพราะว่าฝนไล่นะครับ ฝนตกแรงมาก ตอนแรกก็ตกเบาๆนี้เริ่มลงเม็ดใหญ่นะครับ ก็สำหรับหมายนี้นะครับ คันที่ผมใช้นะเป็นคัน spinning ของFishing Racing Cosmo นะครับ 671S นะครับผม ตัวนี้เวท 7-16 นะครับ แล้วก็รอกของAir Gear นะครับ LT 1000 ครับ LT Air Gear LT 1000 เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว แล้วก็ <laughs> สายนะครับ เป็นสายPE 1.5 ของ The Rock นะครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อ กบยางศรพิษนะครับ โอเคครับ จบทริปแค่นี้ก่อน 4แต้ม รีบหนีฝนก่อนครับ เดี๋ยวเปียกเยอะกว่านี้ครับ ไป โดนเลยครับไม้แรก อยู่ไหมเนี่ย น่าจะอยู่นะครับ ดูครับ อยู่ครับ เข้าเต็มเต็ม ตีตรงปลาพอดีครับอันนี้ เข้าเต็มเต็ม แม่นมาก กบยางศรพิษจัดให้อีกแล้ว นี่ครับผม เป็นระหว่างเดินกลับมานะ เมื่อกี้ฝนมันตกแรงแล้วก็หยุดละ พอดีผมก็เลย แวะตีตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง โอ้โห เห็นนะ ก็เป็นที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ผมเดินหนีฝนมา <laughs> พอดีฝนมันหยุดตกนะครับ ก็เลย ลงตีดูต่อนะครับ เนี่ยครับ ลงไปไม้แรกเลย กัดศรพิษนะครับ ถือว่าฟุกครับตรงนี้ ก็คือ ตรงเนี้ย ผมส่งเหยื่อออกไปเนี่ย มันตรงที่ปลามันอยู่พอดีนะครับ ตรงร่องที่ปลาอยู่พอดี ผมก็ตีไปมั่วๆนี่แหละ ตามร่องของหัวนาแบบนี้ครับ ก็ตีไป แต่ว่าตรงปลาพอดีครับ ก็ได้ผลครับผม กบยางศรพิษครับ อีก1แต้มเป็น5แต้มนะครับ ตอนแรกก็จะกลับแล้วฝนมันตกนะครับ พอดีฝนหายพอดี <laughs> ได้ปลาแกงส้มอีกเพิ่มครับ โอเคครับผม กบยางศรพิษนะครับ จัดให้ สุดยอดมากครับ เปียก ปลาขยับนะครับตรงนั้น เห็นไหมต้นข้าววันเลย ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ แต่ตีใส่ไปก่อน เผื่อเป็นปลาช่อน ไม่กัดครับ สงสัยจะไม่ใช่ ตีอีกซ้ำอีกทีนึง นั่นกัดจริงด้วย โอ้โห กัดแล้วก็โปย กัดแล้วก็โปย กัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วตรงนี้ใหญ่พอตัวเลย ร่องนี้เด็ดจริงครับเมื่อกี้ได้ร่องขวานะครับอันนี้ร่องซ้าย ออกมากัด ศรพิษจัดให้อีกหนึ่งแต้ม <laughs> กะว่าจะกลับบ้านนะครับทำไปทำมาได้ปลาอีกครับเนี่ย กบยางศรพิษจัดให้อีกหนึ่งแต้มนะครับนี่เป็นปลาช่อนนะครับ กัด ก็ตัวนี้กัดแล้วน่าจะหลุดออกมาติดตะขอเดียว แต่ก็ได้ตัว <laughs> ทำไปทำมานะครับได้เพิ่มจาก5แต้มตัวนี้เป็น6แต้มนะครับผม เดี๋ยวลองตีเพิ่มไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะ <laughs> สุดยอดมาก อุ้ย กัดอีก ร่องเดิมเลยมีตัวครับ เมื่อกี้กัดนะแต่กัดผิด เดี๋ยวตีซ้ำครับตีซ้ำไป เอ๊ะปลาอะไรมาอยู่ตรงนี้วะ ได้ไป2ตัวแล้วยังมีตัวกัดอีกอะ โอ้แต่ตัวนี้กัดระแวงครับกัดแบบไม่โดน เดี๋ยวลองตีซ้ำดูครับเรารู้แล้วมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เราได้เปรียบนะครับอันนี้ เราก็ตีย้ำๆไปที่เดิมเลย แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะกัดยากนะ ตัวนี้มันรู้ดี โอ้กัดยากเว้ยตัวนี้ เดี๋ยวเราไปตีช่องอื่นก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราวนมาตีช่องเดิมมันอยู่แถวนี้แหละครับไม่ไปไหนไกลหรอก เราตีตรงที่อื่นก่อน โอ้โหนั่นไง นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวก็กัดบอกแล้วตีร่องอื่นก่อนแล้วกลับมาตีที่เดิม เผลอกัดจนได้ครับ โอ้โหเข้าไปเต็มๆเลย ส่งเนียนนะครับตัวนี้ มิดเลย <laughs> นี่ครับ มิดจิริ นี่ครับ อ้าวกล้องดับหรือเปล่าอ๋อไม่ดับ นี่ ก็เทคนิคตรงนี้นะครับสำหรับทีแรกเนี่ยมันกัดผมผิดนะครับมันกัดแบบระแวงมากเลยทีนี้ตีให้เราตีซ้ำไปก่อนนะครับเนี่ย ตีซ้ำไปก่อนทีสักไม้สองไม้ครับถ้ามันไม่กัดเนี่ยเราขยับไปตีช่องอื่นก่อนช่องอื่นสักทีไม้สองไม้เหมือนกันครับหรือว่านานกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วเราค่อยกลับมาตีร่องเดิมแล้วก็ตีให้เนียนๆนะครับ มันจะเผลอกัดเราได้นะครับแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้ผลนะครับบางครั้งมันก็ไม่กัดก็มีนะครับแต่ครั้งเนี้ยมันกัดนี่ ศรพิษจัดให้แล้วครับ <laughs> แต้มที่เท่าไหร่ละ แต้มที่6น่าจะ6 หรือ7เนี่ยแหละผมลืมละนี่ครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลองตีซ้ำต่อผมว่าน่าจะมีอีกตี ย้ำๆไปย้ำมานะครับตามร่องท้องนา นะครับ สภาพหมายเป็นท้องนาน้ำท่วมนะครับผม มีปลาเข้ามาอยู่เยอะเลยนานี่ สุดยอดมาก <laughs> แบตจะหมดอีกแล้ว ศรพิษจัดให้ อุ้ยกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วเฮ้ย ปลามันอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยร่องเดิมเลย เฮ้ย <laughs> ปลามารวมอยู่ตรงนี้เหรอ อะไรเนี่ย หมาจริงๆอีกตัวครับศรพิษจัดให้อีกแล้วนี่ กี่ตัวแล้วเนี่ยประมาณ7หรือ8นี่นะครับตรงนี้ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูคลิปกันอีกทีนึงนี่ครับ ปลาช่อนนะครับผม ได้ปลาช่อนแกงส้มเพิ่มอีก1ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยต่อน่าจะเมื่อกี้ผมเอาปลาเก็บแล้วก็ตีไปไม้เดียวเองนะกัดเฉยเลยครับโอ้สองร่องนี้หมานจริง โอเคลุยต่อครับผม ร่องนี้มันเป็นอะไร มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเฮ้ย ปลาอะไรมันอยู่ตรงนี้ ออกมาจากหลุมเฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย สุดยอดอ่ะ ไซส์ใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้โห รอบนี้มันประวัติศาสตร์จริงๆครับหลุดพอดีครับโอ้โหติดน่าจะติดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเข้ากระชังไปเลย เข้ากระชังไปเลยวันนี้ขอเอาไปทำอาหารนะครับ ไป โอ้ มาแล้ว ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวที่8หรือตัวที่9หรือตัวที่7นี่แหละ1 2 1 2 3 4 5 6น่าจะ8หรือ9เนี่ยครับ ศรพิษจัดให้ครับผมนี่ <laughs> นี่ครับแล้วเวลาปลามันกัดนะครับเวลาเหยื่อมันปิ้นออกมาเงี้ยครับบางทีมันอาจจะมีปลากัดแล้วสะบัดอะไรแบบนี้ครับเนี่ยตัวเบ็ดปิ้นออกมาเราก็จับให้มันเข้าที่ไปนะครับเดี๋ยวผมจับไปเข้าที่ไป เนี่ยครับ ปิ้นให้มันเข้าที่แบบนี้แล้วก็บีบน้ำออกนะครับ นี่ครับก็ใช้งานได้ต่อครับผม แต่เราลุยต่อเลยครับตรงนี้น่าจะมีอีก มาอีกแล้ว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 ปลาอะไรมันอยู่แต่ตรงนี้เนี่ย ร่องเดิมเลย ตัวที่10โอ้โหกัดเข้าไปมิดเลยตรงนี้ ที่อยู่ของปลาจริงครับร่องนี้ นี่ เป็นกองครับ สุดยอดมากเลย ฝนก็ตกนะครับเนี่ยเปียกปอนไปหมดเลย กัดศรพิษนะครับ อาปากนี่ครับ เข้าไปเต็มด้านในเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมรีบ ตกต่อก่อนนะครับเพราะว่า ครับผมเดี๋ยวผมจะรีบตีต่อนะครับเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็ใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวเสียโอกาสนะครับก็วันนี้มันปลามันกัดนะครับเราต้องรีบตีก่อนนะครับรีบฉวยโอกาสไว้ก่อนนี่ เต็มเลยครับ เข้าเต็มปากโอเค เก็บปลาก่อน วันนี้ขอเก็บทำอาหาร มืดจนได้มืดจนได้ เข้าไป ฝนมาอีกรอบแล้วครับ กลับของจริงครับรอบนี้ เปียกนะ <laughs> กลับของจริงนะครับผม ไม่ไหวแล้วครับ ตกแรงมาก แล้วก็มืดด้วยครับ ไปก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับ คันที่ผมใช้ก็จะเป็นคันเป็นชุด spinning นะครับ เป็นคันของ Fishing Racing Cosmo นะครับคันนี้ยาว6ฟุต7นะครับ เป็นคันท่อนเดียวนะครับ weight ก็7-16 lb นะครับ สำหรับรอกนะครับ รอกก็จะเป็นรอก Air Gear LT 1000 นะครับ เป็นเบอร์ 1000 สายก็จะเป็นของ The Rock PE 1 นะครับผม สายหน้านะครับเป็นสายฟลูโรคาร์บอนของเรียวโกะ Perfect นะครับผม ขนาด 30 ปอนด์นะครับ ส่วน grip ก็จะเป็นของ Rock Snap นะครับ เบอร์ 1เหยื่อก็ กบยางศรพิษเลยครับพระเอก สุดยอดมาก